ท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา จงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลาย ตามความเป็นจริงเถิด น้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้ มีมากเหลือขนา กระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพี จนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้ เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนัก บุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูป รส กลิ่น เสียง และโผฏฐัพพะ เขาเหล่านั้นย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา
หน่อยได้นะครับ ต่อกันนะครับผม เอาละครับถังสุดท้ายแล้วนะครับจับต่อกันไว้นะ เอาละครับ เอาละครับทุกท่านปล่อย